รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวยศาสตร์ ศาสตร์แห่งความสวยที่จะช่วยให้คุณสวยอย่างมีสติและปลอดภัยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของศัลยกรรมที่ฮิตๆกันนะคะ เราก็จะนึกถึงการเสริมหน้าอก การดูดไขมัน การเสริมจมูกอะไรเหล่านี้ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันค่ะ การเสริมสะโพกก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียว หลายๆคนที่อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะคะ กับช่วงสะโพกของตัวเองเนี่ย วันนี้ต้องติดตามสวยศาสตร์เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณหมอเรื่องการเสริมสะโพกกัน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแพทย์หญิงงามเฉิดสิทธพาหุนนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลรามาธิบดี สวัสดีค่ะคุณหมอคะมาอีกแล้วเรื่องการเสริมกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้เสริมสะโพกค่ะ เห็นแอบอยู่ข้างหน้านี้เดี๋ยวเราจะมาถามว่าซิลิโคนเป็นแบบไหน แต่ถามถึงการเสริมสะโพกก่อนค่ะว่านิยมมากไหมคะคุณหมอคะ
ที่จริงๆที่นิยมทั่วโลกเนี่ยที่นิยมมากคืออเมริกาใต้บราซิลอะไรเงี้ยค่ะ
เขาอยากจะมีแบบสะโพกใหญ่ๆ
ใช่เพราะว่าความงามสะโพกที่งดงามของเขานี่คือต้องผายต้องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะของคนไทยก็เริ่มมานิยมโดยเฉพาะกลุ่มสาวสองอะไรเงี้ยค่ะ
การเสริมสะโพกเนี่ยมันมีกี่วิธียังไงบ้างคะคุณหมอคะ
เสริมสะโพกเนี่ยก็มีแบ่งเป็นใหญ่ๆด้วยกัน2วิธีคือการฉีดสารเข้าไปกับการเสริมด้วยซิลิโคน
ค่ะ ค่ะ
ฉีดสารเข้าไปเนี่ยก็แบ่งเป็นฉีดตัวเป็นไขมันของตัวเองหรือฟิลเลอร์
ค่ะ
สารเติมเต็มถ้าฉีดสารเข้าไปแน่นอนว่าแนะนำว่าต้องเป็นไขมันตัวเองเพราะมันจะปลอดภัยแล้วก็อยู่กับเราไปตลอด
ก็จะมีให้เลือก ค่ะ
เพราะว่ามีที่มาตรวจเนี่ยหลังฉีดพวกฟิลเลอร์คำว่าฟิลเลอร์เนี่ยประกอบเป็นคำกว้างๆ
ค่ะ
มันมีทั้งแบบถูกอย.สลายได้อย่างนั้นก็ยังค่อนข้างดีปลอดภัย
ค่ะ ดีหน่อย
แต่ถ้าไปฉีดพวกซิลิโคนเหลวน้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยมันไหลแล้วก็นานๆไปผิวมันมีปฏิกิริยาต้องมาคว้านออกต้องตัดเนื้อแล้วก็ ย้ายหนัง
คล้ายๆกับการเสริมหน้าอกที่เราเคยคุยกันว่าถ้าเกิดแบ่บไม่ใช่สารที่เหมาะสมหรืออะไรแล้วมันไปประกอบกับร่างกายของเรากว่าจะเอาออกมันไม่ได้หยิบออกได้อย่างซิลิโคนใช่ไหมคะ
มาใส่ ใช ใช่ ใช่แล้วมันเน่าได้ติดเชื้อได้
ค่ะ
ฉะนั้นก็ถ้าจะฉีดแนะนำว่าเป็นไขมันตัวเองดีกว่า
ไขมันตัวเองดีกว่าและที่เขาบอกกันว่าวิธีการฉีดอะค่ะคุณหมอบางทีมันทำให้ผิวไม่เรียบเป็นแบบเป็นคลื่นเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้มันจริงไหมคะ
อืม จริงค่ะก็ฉีดไขมันเนี่ยต้องฉีดโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะเพราะว่าการฉีดเนี่ยมันมีเทคนิคว่าต้องฉีดชั้นไหนลึกแค่ไหนปริมาณแค่ไหนถ้าเราฉีดตื้นไปมันก็จะเห็นเป็นก้อนไขมันเหมือนคล้ายๆเซลลูไลท์อะค่ะเป็นตะปุ่มตะป่ำกลายเป็นไม่สวยไปเสียอีกบางทีไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
shape ที่ต้องการด้วย
ที่เขาบอกว่าเอาพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันพืชน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมาฉีด
อือฮึ
มันจะดีเหรอคะคุณหมอ
<chuckles> มันไม่ดีนะคะต้องบอกเลยว่ามันอันตรายมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ประเทศไทยเนี่ยยังเห็นอยู่ทั่วไปทุกวันนี้ก็ยังมีมาปรึกษาที่ผู้ป่วยนอกว่าฉีดสารต่างๆเข้าไปเช่นซิลิโคนเหลวน้ำมันพืชน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นผิดรูปเป็นก้อนๆอยู่งั้นแล้วก็มีไหลไปอวัยวะเพศด้วยมีไหลไปที่เข่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะมันใกล้
ที่เข่าก็มีที่ต้นขาโอ้ลงไปที่ต่างๆเยอะแยะเลยค่ะฉะนั้นแล้วก็มาด้วยติดเชื้อ
โอ้ที่เขายิ่งอันตรายเลยใช่ไหมคะ อื
ก็เยอะฉะนั้นไม่ควรฉีดอะค่ะ
ม ทีนี้เราได้ยินอีกอันหนึ่งที่มาก็คือการฉีดคอลลาเจนเสริมสะโพก
อืม
มันเป็นไปได้ไหมคะ
ก็จริงๆคอลลาเจนก็คล้ายๆฟิลเลอร์อะค่ะไม่สลายแล้วก็อันตรายเหมือนกันจริงๆจริงๆก็ไม่แนะนำถ้าฉีดไขมันตัวเองดีกว่า
ค่ะ อืม ดีที่สุดแหละ
ใช่แล้วคอลลาเจนที่มีเพิ่งมีข่าวไปว่าฉีดแล้วมีปัญหา
แล้ว ช็อก
ช็อกเสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆกันหลักการก็คือถ้าฉีดไปในโดนเส้นเลือดไอ้ตัวสารพวกเนี้ยมันเข้าหลอดเลือดสามารถวิ่งไปที่เส้นเลือดที่ปอดหรือสมอง
กันไป ค่ะ แล้วอุด
หัวใจอุดได้แล้วก็อันตรายถึงแก่ชีวิตได้เหมือนฉีดฟิลเลอร์ที่ตาถ้าฉีดไม่ดีอย่างที่เขามีข่าวกันว่าโดนเส้นเลือดที่ตาก็ตาบอดได้อย่างเงี้ยพวกนี้อันตรายหมดอะค่ะ
ใช่ไหมคะอุดตัน อืม นะคะก็ต้องแน่นอนว่าปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ถ้าอะไรที่มันแลดูไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในร่างกายเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะโดยการฉีดเนี่ยก็อย่าไปคิดว่ามันถูกกว่ามันง่ายกว่ามันอะไรกว่าบางทีเสียน้อยเสียยากนะคะสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละก็คือซิลิโคนนะคะซึ่งเจอคุณหมอที่ไรเราก็จะได้เจอซิลิโคนมาด้วยคราวนี้เนี่ย
อืม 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 อืม
มาพูดถึงเรื่องของการเสริมสะโพกด้วยซิลิโคนกันบ้างค่ะว่ามันได้รับความนิยมมากน้อยขนาดไหนแล้วมันดียังไงคะกับการเสริมด้วยซิลิโคนที่เป็นมาในลักษณะเป็นชิ้นแบบนี้
อือฮึ อืมก็ถ้าซิลิโคนถ้าเสริมสะโพกอะแนะนำว่าเป็นซิลิโคนค่ะเพราะว่าเราต้องการปริมาณที่มากการที่จะฉีดไขมันได้ปริมาณที่มากอย่างนั้นเหมือนเสริมหน้าอกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดไขมันได้แต่ต้องฉีดหลายรอบเพราะเราต้องการ cup size ที่เพิ่มเยอะขึ้น
ค่ะ
สะโพกก็เหมือนกันเราต้องการหลายซีซีมากการฉีดหลายซีซีเนี่ยมันทำให้ตัวไขมันตาย
ค่ะ
ฉะนั้นก็ขอแนะนำว่าเสริมสะโพกกับเสริมหน้าอกเนี่ยทำเป็น ใส่ซิลิโคนดีกว่า
ซิลิโคนดีกว่า
ทีนี้ซิลิโคนก็ทุกวันนี้ก็ได้ความ นิยม นิยมมากในประเทศไทยก็เดี๋ยวนี้คนเสริมเขาก็จะมาเสริมสะโพกกันเห็นหลายๆที่ก็เสริม
มาก ใช่ไหมคะ แอบเห็นว่ามันเป็น shape เดียวกับการเสริมหน้าอกเลย
อา ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะที่เหมือนหรือต่างกันยังไงคะคุณหมอคะ
จริงๆจริงๆเหมือนกันเลยค่ะเพียงแต่ว่าไอ้ตัวผิวของไอ้ตัวซิลิโคนสะโพกเนี่ยจะหนากว่าเนื่องจากต้องรองรับน้ำหนักเวลานั่ง
อ่า
ก็คือจะมี แต่ตัว shape เนี่ยก็จะมีทั้งทรงกลมทรงหยดน้ำแต่ถ้าในสะโพกเขาจะเรียกทรงรีจริงๆใช่ค่ะ
ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้ารูปประกอบเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยค่ะที่เขาเรียกว่าทรงหยดน้ำหรือ Anatomic
ค่ะ ค่ะ
ทรงกลม
ค่ะ
หรือทรง oval 3จริงๆ3 shape นะคะแต่ว่าคนไทยอะที่นิยมก็คือทรงกลมและทรงหยดน้ำซึ่งมีที่ใช้ต่างกัน
สามเชฟ อืม มันมีขนาดให้เลือกเหมือนกับแบบไซส์หน้าอกซีซีอย่างนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
อา ค่ะ มีเหมือนกันค่ะก็ส่วนมากจะเพิ่มทีละ30อย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนซิลิโคนหน้าอกเลยว่าต้องการ
ค่ะ เหมือนซิลิโคนหน้าอก
ขนาดปริมาณเท่าไรแล้วก็เพิ่มกันไปแล้วก็แต่สะโพกเนี่ยส่วนมากจะนิยมในตอนขนาดตอนผ่าตัดคุณหมอก็จะใส่ sizer เขาเรียก sizer ตัวทดลองว่าใส่เข้าไปเท่าไหนมันจะดูสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดูสวยอ๋อ
ก็ขนาดมักจะเพิ่มทีละ30เช่น300 330 360 390อย่างเงี้ย
ลักษณะของพื้นผิวเราก็เห็นว่ามีอย่างตอนนั้นที่เราคุยกันเรื่องเสริมหน้าอกก็คือแบบผิวเรียบกับผิวแบบ
อืม อืม ค่ะ
ขรุขระนิดนึงอย่างนี้เหมือนกันลักษณะวิธีการในการเลือกใช้เหมือนกันไหมคะ
อือฮึ อา เหมือนกันเลยค่ะ คือนอกจาก shape ที่มันมีเหมือนกันแล้ว
ค่ะ
ปริมาณที่เพิ่มเหมือนกันแล้วกับของหน้าอก ตัวผิวก็ยังเหมือนกัน คือมีทั้งผิวเรียบกับผิวทรายอะนะคะหรือผิวขรุขระ
ค่ะ
แต่สะโพกเนี่ยเขาจะนิยมผิวเรียบมากกว่า เนื่องจากว่าสะโพกเวลาเราเสริมเนี่ย เราจะเสริมไปอยู่ชั้นกล้ามในชั้นกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ฉะนั้นการเกิดก้นแข็งหรืออะไรเงี้ยมันน้อย เหมือนที่เคยพูดไปเรื่องเสริมหน้าอกอะค่ะว่าถ้าเราเสริมชั้นใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเกิดนมแข็งน้อยอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เหมือนกันเสริมสะโพกเขาจะเสริมในกล้ามเนื้ออยู่แล้วไงคะฉะนั้นมันไม่เกิดภาวะก้นแข็งจึงใช้ผิวเรียบ
ค่ะ อ๋อ
เสริมสะโพกเนี่ยมีหลายชั้น
ค่ะ
เริ่มวิวัฒนาการมาเนี่ยสมัยก่อนเขาเสริมใต้ชั้น ไขมันหรือชั้นผิวหนังอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเกิดการผิดรูป เกิดแข็ง เกิดขยับไปมาเป็นก้อนๆไม่ธรรมชาติฉะนั้นระยะหลังมา
เพราะเราต้องนั่ง
ลำดับถัดมาเขาก็เลยใต้กล้ามเนื้อ ทีนี้พอใต้กล้ามเนื้อก็เริ่มมีปัญหาว่าเส้นประสาท
อืม
มันอยู่ใต้กล้ามเนื้อ ไปโดนเส้นประสาทได้เกิดชาเกิดอะไรได้
ค่ะ
ฉะนั้นปัจจุบันนี้ที่นิยมมากที่สุดผลข้างเคียงผลแทรกซ้อนน้อยที่สุดก็คืออยู่ในกล้ามเนื้อ
อยู่ในกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่เหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อแต่อยู่ในกล้ามเนื้อเลย ก็ทำให้เนียนแล้วก็ไม่เกิดพังผืดด้วยค่ะ แล้วก็ไม่กดเส้นประสาทด้วย
การทำเสริมสะโพกเนี่ยค่ะมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมอย่างเช่นแบบ โรคประจำตัวอายุหรือแบบปัจจัยต่างๆเหล่านี้ค่ะคุณหมอ
อือฮึ ก็เหมือนการศัลยกรรมทั่วไปสามารถทำได้แต่ถ้ามีโรคประจำตัวก็ต้องปรึกษาอายุรแพทย์
ค่ะ
ดู รักษาเรื่องโรคที่เขามีให้ดีก่อนแล้วก็
ให้ดีก่อน
มาทำการผ่าตัด
นะคะก็ดูคล้ายๆกันการที่จะต้องผ่าตัดใหญ่อะไรสักอย่างก็ต้องดูสุขภาพโดยรวมก่อน
ได้ ใช่ ใช่ ใช่ดูอายุดูโรคประจำตัวดูการแพ้ยาเช็กตามปกติ
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาคุยกันต่อในเรื่องของการใส่ว่าใส่เข้าไปทางไหนวิธีการเป็นยังไงผ่าตัดนานไหมพักฟื้นยังไงนั่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ